สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำผมให้ดูกันเป็นทรงง่ายมาก ซึ่งช่วงนี้จะเห็นทรายทำบ่อยนะคือแบบเก็บผมเปิดหน้านะคะ จะเก็บขึ้นไปตรงๆบ้าง หรือว่าแบบแสกแล้วก็เก็บเข้าด้านข้างแบบนี้ ซึ่งทรายรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นทรงเบสิกมาก แต่มีคนถามเข้ามาว่าทำยังไง เพราะว่าเซตติดกิ๊บแล้วมันจะแบบไม่ใช่เป็นผมแบนๆเรียบลงไปกับหนังศีรษะแบบนี้มันจะดูนูนขึ้นมานิดนึงค่ะซึ่งเทคนิคการทำง่ายๆมันแค่การติดกิ๊บดำแค่นั้นเองทรายก็ใช้แค่กิ๊บดำนะคะกิ๊บดำก็ใช้เป็นกิ๊บทั่วไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าลองเลือกกิ๊บที่ตัวแข็งนิดนึง อันนี้เป็นกิ๊บที่ใช้ซื้อในอิเซตันนะคะ จะเป็นกิ๊บของญี่ปุ่น ซึ่งตัวมันจะแข็งแล้วมันจะล็อกผมค่อนข้างแน่นแล้วไม่กินผมนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะคะ ก็ลองแบ่งผมเอาก่อนนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหนจะเก็บขึ้นตรงๆตรงกลางอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะแบบแสกแล้วเก็บ หรือว่าจะแสกกลางแล้วก็เก็บนะคะ วิธีการเก็บก็ง่ายมากวันนี้ใส่ลองทำเก็บขึ้นตรงๆอันเดียวให้ดูก่อนละกันเนาะ ก็เนี่ยค่ะ อยากได้ช่อแค่ไหนนะคะ ก็ เก็บขึ้นไปลองกะตามชอบดูนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใส่จะเอามือล้วงช่อผมข้างในนะคะ ทิ้งจะเอาแค่เนี่ยตัว กรอบข้างหน้าอันนี้ไว้อะค่ะ คือถ้าเราเก็บช่อตรงนี้ขึ้นเยอะเกินไป บางทีกิ๊บดำมันล็อกไม่อยู่มันก็จะรูดง่ายนะคะ หลังจากได้ผมแบบนี้แล้วนะคะ แทนที่จะวางแปะแล้วก็ติดมันก็จะนี่ค่ะ แบนราบเป็นหน้ากองแบบนี้ ใส่ก็จะใช้วิธีการเนี่ยค่ะ บิดเกลียวปุ๊บ พอบิดเกลียวปุ๊บ แล้วพอเราวางลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะทำให้เกิดความนูนขึ้นมาได้นะคะ นี่ผมเยอะไปนิดขอเก็บออกหน่อย ได้ช่อที่พอใจก็ทำการบิดเกลียว บิดเกลียวแล้วลองวางแล้วดันดูค่ะ เห็นปะคะ มันจะเกิดความนูนขึ้นหน้าขึ้นมาละ จะบิดซ้ายบิดขวาอันนี้ก็ได้หมดนะคะ แล้วแต่ตามชอบลองบิดดูว่าบิดด้านไหนแล้วพอดีกับรูปหน้าเรามากกว่านะคะ ส่วนเวลาติดง่ายมาก กิ๊บดำหนึ่งตัวหนึ่งตัวเท่านั้นก็พอนะคะ อย่างนี้นะ คือกิ๊บดำเนี่ยเห็นปะคะว่ามันจะมีขาอ้าขึ้นมาให้แบบนี้ ปกติวิธีการใช้กิ๊บดำของเราทุกคนคือเอาหันกัดแล้วดึง ซึ่งก็ไม่รู้สารอะไรหล่นเข้าปากไปนักนะคะ จริงๆเขาดีไซน์มาให้เราสามารถติดได้โดยที่ไม่ต้องเอาฟันไปงัดอย่างนี้นะคะ วิธีการติดของทรายนี่นะ วางกิ๊บเนี่ยมันจะเสยอ้าตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ ก็เสียบตรงๆเข้าไปเหมือนที่เราทำปกตินะคะ อย่างนี้ แต่ถ้าเสียบล็อกแค่นี้มันรูดง่ายทรายก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ จับหางกิ๊บอย่างนี้ พลิกตัวมัน แล้วก็เสียบเข้าไปในช่อผมแบบนี้แทน กิ๊บก็จะซ่อนอยู่ในผม แล้วจับดูได้เลยค่ะ มันจะล็อกแน่นกว่ามากนะคะ เนี่ยแค่นี้เองอะ แล้วกิ๊บมันก็จะช่วยดันให้ผมดูป่องขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งอยากได้ป่องมากแค่ไหน สมมุติเราล็อกกิ๊บเสร็จแล้วนะ เราก็ทำการเนี่ย ดึงได้เลย อยากได้ป่องมากป่องน้อยนะคะ นี่ใช้ชอบดึงประมาณแบบนี้ เนี่ยมันก็จะได้ผมที่เป็นแบบขึ้นมาเป็นปอมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย หางผมก็จัดเอาตามชอบ เย้ง่ายไหม เนี่ยค่ะ ซึ่งการเปิดหน้าแบบนี้เรายกผมให้ตั้งขึ้นแบบนี้ข้อดีคือเห็นปะมันช่วยยืดให้รูปหน้าเราดูยาวขึ้นนะคะ แทนที่จะติดลงไปเรียบๆแถมที่สำคัญ คนที่มีปัญหาเรื่องสิวอะไรอย่างนี้นะ การที่ไม่เอาผมมาปกหน้าผากอะไรเงี้ยมันช่วยลดการที่ผมเราอ่ะจะเอาพวกซิลิโคนในแชมพูหรือว่าฝุ่นละอองต่างๆมาโปะที่หน้าก็จะทำให้สิวลดลงด้วยนะคะ นี่ง่ายไหมแค่นี้เอง ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าฝีมือล็อกกิ๊บยังไม่แน่นกลัวไม่อยู่ ก็เอากิ๊บดำอีกตัวนะคะ ล็อกขัดเข้าไปขัดท่าไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่สไตล์ว่าแบบวางแล้วรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ปึ๊บล็อกเข้าไปโอ้ยทีเนี้ยแน่นอยู่ทั้งวันใส่ติดทีเดียวแล้วก็อยู่ได้ยันเย็นนะคะ เคยติดแบบเนี้ยนั่งมอไซค์ไม่หลุดสาบานได้เลยว่าทรงนี้อยู่จริงๆก็คือดันกิ๊บแล้วก็หมุนหางกิ๊บแล้วเสียบล็อกเข้าไปในช่อผมแทนที่จะติดเสยไปด้านหลังตรงๆนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ใช้ทำผมช่วงนี้นะเพราะอากาศมันร้อนมากจริงๆถ้าไม่ทำ เปิดบน จะเปิดข้างหรือจะแสกกลางอันนี้ก็ได้ใช้วิธีการเหมือนกันเลยค่ะ สมมติแสกข้างปึ๊บ ก็เก็บช่อผมขึ้นมาแบบเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เอามากน้อยตามชอบ บิดเป็นเกลียว ใส่ชอบเปิดผมด้านนี้ไปข้างหลังก่อนบิดเป็นเกลียวนะคะเสร็จแล้วก็เอากิ๊บ ดันเข้าไปเดี๋ยวนะ วางเข้าไปเสียบแบบตรงๆเหมือนตอนที่เราเสียบปกติอะค่ะ อย่างนี้นะเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ก่อน จากนั้นจับหางกิ๊บนะคะอย่างนี้แล้วก็บิดกลับเสียบย้อนเข้าไปในผมที่เราบิดเกลียว ปึ๊บ เนี่ยมันจะล็อกอัดเข้าไปแน่นอยู่ในผมเลยค่ะ นี่แล้วทีนี้เราก็มาดึง ข้างหน้าให้มันนูนตามชอบเสร็จแล้วนะคะช่อผมที่จะเปิดไปข้างหลังแบบนี้จะเอามาปิด ปึ๊บ นี่ มันก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะก็จะเป็นการเก็บเปิดหน้าขึ้นไปแล้วก็มีผมตรงเนี้ยลงมาปิดมันก็จะเป็นการปิดใบหูสำหรับคนที่ไม่มั่นใจรู้สึกว่าตัวเองหูกางยังไม่อยากเปิดทั้งหมดนะคะ ง่ายไหมแค่นี้เองเก็บอีกด้านก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ บิดเป็นเกลียว เราจะติดแบบเอาผมลงมาปิดก็ได้หรือจะติดแบบปิดเปิดแบบเปิดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะคะข้างนี้ปิดแบบติดแบบเปิดให้ดู เหมือนเดิม เสียบกิ๊บ ไปข้างหลังปกติอย่างนี้นะคะ จากนั้นจับหางกิ๊บบิด เสียบเข้าไปในเกลียวผม แน่นมาก เนี่ยค่ะ แล้วก็จัดการดึงข้างหน้านูนตามชอบ อยากให้นูนแค่ไหนก็ปรับตามชอบ ติดสองข้างไม่เหมือนกันด้วย เนี่ยก็เป็นทรงง่ายๆที่เหมาะกับหน้าร้อนแล้วก็ใส่ทำบ่อยมากช่วงนี้นะคะ ก็เป็นเน้นแบบเปิดหน้าเปิดเหม่งเข้าไว้จะได้สบายผิวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์การลองไปทำกันดูนะคะ ติดกิ๊บไม่ยาก ลองเลือกกิ๊บดำที่ตัวแข็งนิดนึงมันก็จะช่วยให้กิ๊บใช้ได้นานขึ้นแล้วก็ทนขึ้นค่ะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย